เก่งดีแต่พวกท่านมาเฟียอยู่แกงเดียวขอให้มีแต่ประชากรคุณนกภาพสูงจากผู้ปัญญาติดลบจากท่านเลยพะ ยุบกกตเลยให้สารลกมงงงองค์กรไม่ให้สระฤทธานุภาพแสงเดล้นชาโปยบาอำนาจในหาหมอบานเมืองวุ่นวายจะอยู่ได้ต้องไล่สีกับสีเทาเทาถ้าท่านมีคุณนงทำจริยธรรมทำไมคะแนนความโปร่งใสคอรับชั่นถึงติดลบพระรามสองไม่เสร็จรถไฟเร็วสูงสิงคโปร์ยูโรปไม่แล้วหรอประติมากรรมร่างตึกถล่มถึงทำลายสถิติโลกไว้จะแอบสามพันเว็บสองแสนแต่ใช้งานไม่ได้เว็บพนันออนไลน์ไทยคล่องกว่าเด็กบ้านตอกพ่อแม่ไว้ใส่ล้นชาติเด็กเก่งแนนสอบไม่ถึงเดนเติบโตไม่สมวัยสถิติโลกชายไทยนอกกายอันดับหนึ่งมีแต่ทุนอาชญากรข้ามชาติตาตินคอรามาแค่ทูบเสียเทงต่อทูบพื้นไม่ฟิวกันตาขอมาแต่ประชากรคุณเนมภาพสูงจากผู้ปัญญาติดลบจากท่านเลยทำให้ผัดเด็ดการหลอกงงแลกเอาเองได้เลยประชาชนเลือกมาสี่ห้าคนก็ถูกตะลบออกกตตเข่งคนผัดและปัดเกินกองโลแตกง่ายเทพก้าวปาติดเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนซึ่งหน้า หนึ่งห้าเจ็ดไรนวัตกรรมจัดมาเก้าสิบครั้งยังเหมือนเดิมสมควรยึดทรัพย์รับผิดชอบต่อสังคมจัดใจไปทำไมสี่หมื่นล้านเรียกทรัพย์คืนจากกตต ทั้งหมด